คนป่วยกินพี่น้อง เฮ็ดซุปแบบบ่มีรสชาติเผ็ด น้ำร้อนแล้วเอารสดีลง รสดี เกลือ ใส่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เกลือกับรสดีนี่ล่ะ ซุป กับมีไก่ แครอท มันฝรั่ง หอม หอมหัวใหญ่พี่น้อง แล้วก็ตอนมันสุกแล้วจังค่อยโรยผักชี ผักชี ผักชีก็เหี่ยวหมดแล้วล่ะซื้อมาไว้ <laughs> กับต้นหอม จังค่อยสิโรยตอนสุกพี่น้อง ไปใส่หม้อ เทใส่เลยพี่น้อง ไก่น่องไก่ ใส่มือละพี่น้อง เพราะว่ามือก็ล้าง ล้างแล้ว ต้นหอมใส่มันหวาน บ่แม่นต้นหอม อัน หัวหอม ไก่ลง มีปีกไก่ มีน่องไก่ ให้คนป่วยจ้า น่องไก่สับครึ่ง บ่ได้เอาขากล้องมาตั้ง เอามือจับพี่น้อง ไก่ลง ไก่เขาต้ม น้ำเหม็นคาวมันถิ่มแล้วล่ะพี่น้อง มันนี่ละ แครอท มันฝรั่ง นี่ละจ้าซุป ทำซุป ปกติถ้ามีรากผักชี ตำใส่พี่น้อง ยิ่งอร่อย พริกไทยก็แล้วแต่คนมักเนาะ มักก็ใส่ตอนเฮาสุกแล้ว นี่ล่ะจ้ารอให้มันสุกแครอทสุกเพราะว่าไก่ต้มถิ่มน้ำลงแล้วมันสุกแล้วล่ะจ้ะแต่ก็รอ อีกสิตุนไว้จักประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะให้แบบเปียๆมารอเบิ่งตอนมันสุกจ้า สุกแล้วพี่น้อง ต้นหอมผักชีโรย แล้วพริกไทยยังค่อยไปถามพ่อใหญ่ ตอนกินให้พ่อใหญ่ ใส่ ว่ามักหรือบ่มัก นี่ล่ะจ้าซุปให้คนป่วยกินคนบ่ป่วยก็กินได้จ้าแซ่บจังอย่างนี้ ซุปหวานหวานบ่ได้ใส่น้ำตาลแต่มันหวาน หวานนั่นพวกอันนี้ล่ะพวกมัน พวกหัว หอมใหญ่เนาะ แครอทไก่ ก็หวาน นัว ใส่แค่รสดีกับเกลือแค่นี้ล่ะจ้ะ แซ่บแซ่บ คนป่วยหลับอยู่พี่น้อง <laughs> คนป่วยให้กินยาแล้วก็หลับ เดี๋ยวสิปลุกมากินข้าว มา สุปว่าเราสิกินบ่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลืมเปิดวิดีโอพี่น้อง <laughs> มากินซุปน้ำกันพี่น้อง ชุปไก่ให้คนป่วยพี่น้อง ไปผ่าตา ผู้เฒ่าเนาะ มาสดน้ำร้อนๆน้ำกันพี่น้อง ฝรั่งว่าเฒ่าว่าได้ได้เครียด
Was ist wieder mit dem Verlangen?
มายอมรับเจ้าของว่าเจ้าของเฒ่าได้72 ปีแล้วพี่น้อง
Du machst das immer so, gell? Na, gefährlich. Wunderbar. Du hast schon lange keine Suppe gemacht, gell?
Half student.
Hm. Das Suppenauge. <laughs> Ja.
พูดนะซุปนะ
Super. Noch nichts vom Boy.
ผมคุยก็เราเลยกินหลาย <laughs> แปลกเนาะฝรั่งเนาะเฮาว่าเฒ่าสิเชียดเชียดสิล่มสิตายเด้พี่น้อง ฝรั่งเขาถือบ้างเนาะ ไม่ว่าเขาเฒ่า กะเฒ่าเฮาก็ว่าตามเฒ่าเนาะ
Kanto. Gut. Morgen ist wieder besser.
ฮ้อน
Die Ritze.
ไก่เปียดีดิ ตุนไว้ครึ่งชั่วโมง
Ja. Gut, gell? Gut.
อืม
Können wir morgen noch kaufen? Morgen holen?
Ja.
Aber der ist gleich fertig. <laughs>
Nicht fertig.
Hm?
Montag. Kaufen.
Mhm. Mhm. Super.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อีกลีบดี